เดินเดินหนูเดิน ไปเดินอยากเดินไหนก็เดิน
แม่พาหนูมาซื้อของเล่นเหรอ
โอ้โหไม่ต้องเลยคุณนายค่ะ
แน่นอนอยู่แล้วแม่พามาซื้อของเล่น
20 บาท
อ้าว
เอ้าก็ใช่ไหมล่ะ
ไม่เดี๋ยวดูก่อนยังไม่ได้ไปซื้อ
ตลาดเยอะไปหมดเลยไม่รู้จะดูอะไรแล้วเนี่ย
นี่ไงที่เอามาปักใส่รองเท้าเนี่ย
ใช่ ตาลายหมดเลยไม่รู้จะดูอะไรเยอะ ใช่ไหมมันเยอะเอาขนมร้านขนมที่เคยอยู่ตรงนี้หายหมดเลยเนาะ
เรารู้ได้ไงอ่ะ
เอาก็เราเคยมาด้วยกันอยู่
เออเนาะ
เอ้าหนูจะลืมทำไม อุ้ยเจอโซนของกินเบิร์ดรีบแวะเลย <laughs>
นี่ตุ๊กตา
พอเต็มที่นอนเราแล้วลูก
งั้นเดี๋ยวซื้อของ
ไม่มีที่จะวางไม่มีที่จะนอน
งั้นเดี๋ยวซื้อของเล่นแทน
เธอเห็นหน้าฉันเป็นอะไรเธอเห็นหน้าฉันเป็นอะไร
เป็นตัง
โอ้ อุ้ยผม รอหมอผม โอ้ พอดีเลย <laughs> พอดีเลยนนโซนของกิน จะไปทางไหนกัน
ทางนี้ ไหนอ่ะเข้าห้องน้ำอ่ะแต่หนูไม่เข้า
นู่นอยู่ฝั่งโน้นนะ
พาไปได้ปะล่ะ มั้ง
หนูจำได้ไหมหนูน่าจะอยู่ทางโน้น
ทางนี้ทางนี้ จำได้ทางนี้ทางนี้มันโล่งแล้วมันก็เคยมีอุโมงค์
โอ้มีแต่ของกินเลยค่ะบู ของกินเยอะมาก
แต่มันจะมีอุโมงค์หรือเปล่าเถอะ แม่ถ่ายรูปให้หนูก่อนได้ไหม
อ่ะ
ตรงอื่นไม่ใช่ตรงนี้
เอ้าจะไปรู้ไหมล่ะ อย่าหลงมือกันนะ ถ้าหลงก็ไปประกาศหาด้วยนะ
เย้
ขนมน่ากิน น่ารักจัง
โอ้ยไปตรงนู้น
ตรงนั้นเพนเล็บเต็มเลยดูไปบอกดูไปให้นะนี่ดูกัน เยอะมากเลย
แม่ถ่ายรูปหน่อย
ตรงไหน
ตรงนู้น
ตรงไหนอ่ะ
ตรงนั้นตัวอะไรก็ไม่รู้
ไปดิเดินเดินหันหน้ามาหาแม่
ไม่ไปก่อน หนูให้ถ่ายหนูไม่ได้ถ่ายวิดีโอ
รู้แล้วรู้แล้ว
ทำไมแถวนั้น
เอาอันนี้มันกดถ่ายได้ตรงเนี้ยมันกดถ่ายได้
ทำไมมีแต่ร้านทำเล็บเนี่ย
เออเยอะมากเลย ไม่อยากใส่แมสนะหายใจไม่ออก
ไม่เอาดีกว่าน่ากลัว
ตรงเนี้ยเออหนูหันหน้าไปนู่นนะหันแม่ถ่ายไปทางนี้มาอยู่ตรงนี้
จะอยู่ตรงนั้น
แต่หนูว่ามายืนตรงนี้
ไม่จะอยู่
เออหนูยืนตรงนี้ นี่ไง กลัวไหมล่ะพี่
ปวดอยู่แต่อยากไปก่อนนี่เขาทำอะไรอ่ะ
อันนวดอันนี้นวด
นู่นอ่ะ
อ๋อ ตรงนู้นมีของผมอีกมีร้านค้าเยอะไปหมดเลย
ทำไมคุณลุงตีกลองได้ด้วยเนี่ย
โอ้โหคนเยอะจัง ที่นี่มันคึกคักเหมือนกันนะตอนนี้
ไม่มีตู้คีบด้วยพาไปคีบหน่อย
โอ้ยเธอ จริงเลย
ตาเดียวขอสองตา
ดูก่อนตาหนึ่งเท่าไหร่ไม่ใช่ตาละร้อยไป เร็ว เอาดึงไหม เอาออกเลย รองเท้าเธอ
แม่พาไปตู้คีบหน่อยแต่ไปเข้าห้องน้ำ
อ่ะ
เฮ้ยพาไปก่อน
อุ้ยไปห้องน้ำให้เรียบร้อยจะได้ไปทีเดียว
เอ้ย แต่แม่ต้องพาหนูไปคีบนะ นี่ทำไมตัวนั้นมันนะ
ถ้าหนูมาอยู่นี่อยู่ใกล้ๆพี่แบมพี่เบิร์ดพี่เอ็มก็อยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะ
แต่ว่าหนูอยากเล่นตู้คีบอ่ะ
อืม
พาหนูมาหน่อยเด้อ พาไปเข้าห้องน้ำก่อน
เด็กน้อย
ไหนอะห้องน้ำ
ไปเอาเหรียญเดียวไป มา เอาเหรียญเดียวดิลูกไปแม่รอตรงนี้เลย เดี๋ยวเขาก็มีให้แลก ให้แค่สองตานะ ถ้าตาละ 10 บาท 20 บาทนะ ถ้ามากกว่านั้นไม่เอาแล้วนะ เพราะว่าโอกาสจะได้มันยากมาก อยากซื้อขนมเปี๊ยะ ซื้อขนมเปี๊ยะไปฝากตาไหม
บ้านแถวบ้านเราก็มี
มันไม่อร่อยเหมือนกันไงลูก เข้าใจไหม นี่มันอยู่ในเนี่ย
หนูแค่คีบเล่น นำให้หน่อย
เอาก็แลกเลยเนี่ย
แลก
มันเป็นเหรียญอะไรไหนดู เออ ได้แค่ 2 เหรียญนะไป
ไปอันไหนอ่ะ
แล้วแต่เลือกเลยเลย
หนูอยากคีบเล่น อุ้ยแม่
หนึ่งตัวเท่ากับ 10 แต้ม เราต้องหยอดกี่ตัวเนี่ย ฮะ
อะไรอ่ะ หนึ่งตัวเท่ากับ 10 แต้ม
อ๋อ มันต้องได้กี่แต้มอ่ะ หนึ่งตัวเท่ากับ 20 แต้ม มันต้องได้กี่แต้มก่อน ไม่ใช่ได้ 300 500 เลยเหรอ หรืออะไร แม่ไม่เข้าใจเหมือนกัน ฮะ อ่ะ 10 บาท ลองดู ลองดู
แม่ให้หนูเล่นอะไร
แล้วแต่เลือกเลย เร็ว
ก็หนูไม่รู้จะเล่นอะไร
เอาหยิบเลือกเลย อันไหนก็เลือก หยอดเลย อ้าว อีกแล้ว
ก็หนูอยากเลือกอะ แต่แค่คีบเล่น เล่นยังไง
อ้าว
เล่นยังไง
ก็หยอดไปดิ อ่ะหยอดแล้วหยอด
เมื่อกี้หนูหยอดแล้วมันไม่เข้า
มันบางอันมันอาจจะเสียป่ะ อันนี้ดูโฟ มันไม่ได้อะ เนี่ยลองอันนี้ด้วย
มันไม่ได้
ลองดูพี่เขาหยอด ดูพี่เขาเล่นกัน เอาหนูลองหยอดก่อนดู เดี๋ยวก็ไม่ได้ไปไหนลูก เออ อ้าว ต้องหยอดกี่เหรียญอ่ะ โอ้ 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 หยอดแรงๆ ลองหยอดแรง ดูพี่เขาหยอดได้ไหม ครั้งแล้วมันไม่ได้ไง เหรียญน้องเป็นอะไรหรือเปล่า เหมือนกันไหม เหรอ โอ้ เอาเร็ว เอาไหนลูก เอาเร็ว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  เออ อันนี้เหมือนจะเหลือน้อยนิดเดียวเอง เอาตัวใหญ่เลยมู นู่นน่ะ ตัวใหญ่นอนแอ้งแม้งอยู่เลย เออ หนูสัญญาแล้วก็พอ ไปไปไป ไปดูอย่างอื่น เผื่อมีอย่างอื่นที่อยากได้อีก เอา
ไม่มีตู้คีบแบบที่หนูชอบ พี่เบิร์ดเขาก็ไม่เล่นกับหนูอ่ะ
เอ้ย อ้าว แล้วแม่ก็จะซื้อของก็ยังไม่ได้ซื้อ
เดียว
พี่โทรมาแล้ว